นภาเกียรติวันชัย ชื่อนี้แฟนหมัดมวยในอดีตจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี ในฐานะแชมป์มวยโลกสำหรับรางวัลนักมวยแชมป์โลกที่มอบให้บนเวที ก็จะมีทั้งทองและก็เงินมากมาย ซึ่งเป็นรางวัลอัดฉีดนักมวย ซึ่งนักมวยแชมป์โลกบางคนที่วางแผนการใช้เงินเป็นอย่างดี พอเลิกชกมวย ความเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่บางคนไม่ได้วางแผนการใช้เงินที่ได้มาจากการชกมวย พอได้เงินเยอะก็ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายจนเงินหมด พอเลิกชกมวยก็ไม่มีรายได้ งานก็ไม่มี จะกลับไปชกมวยก็ไม่ได้เพราะอายุเยอะ จึงทำให้มีความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก อย่างเช่นพี่จิ๋วนภาเกียรติวันชัย อดีตมวยแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ที่ในอดีตเคยได้เงินจากการชกมวยมากถึง แปด ล้านบาท ซึ่งในสมัยเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ถือว่าเยอะมาก แต่ทว่าพี่จิ๋วกลับไม่ได้วางแผนการใช้เงิน พอมีเงินใครๆก็อยากจะรู้จัก ตอนนี้พี่จิ๋วก็มีแต่เพื่อนกิน จึงทำให้พี่จิ๋วก็ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่าย ทั้งการพนัน พี่จิ๋วเคยเลี้ยงเพื่อนคืนเดียวหมดครึ่งแสน จึงทำให้เงิน แปด ล้านบาทของพี่จิ๋วหมดไปในระยะเวลาเพียง สาม ปีเท่านั้น พอเงินหมด เพื่อนที่เคยมาหา เคยบอกว่ารักก็หายหน้าไปหมด พอเงินที่มีหมด พี่จิ๋วจึงต้องออกทำงานอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะกลับไปชกมวยก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอายุของพี่จิ๋วเริ่มเยอะแล้ว ตอนที่เลิกชกมวยอายุ สามสิบหก ปี อีกอย่างพี่จิ๋วมีอาการบาดเจ็บจากการชกมวย ก็คือมีอาการเบลอทางสมองและดวงตาที่พร่ามัว พี่จิ๋วจึงต้องไปร้องเพลงตามคาเฟ่เพื่อหาเงินมาเยียวยาตัวเอง ตอนที่ร้องคาเฟ่ใหม่ๆ ก็มีรายได้เดือนละ ห้าถึงหกหมื่น บาทต่อเดือน แต่ก็ได้ไม่นาน เพราะงานในคาเฟ่เริ่มไม่มี ตอนนี้ชีวิตของพี่จิ๋วก็กลับมาลำบากอีกครั้ง นอกจากนี้พี่จิ๋วก็ยังเคยแสดงมิวสิกวิดีโอของสันติดวงสว่าง นักร้องผู้ล่วงลับในเพลง หนุ่มน้อยคาเฟ่ ซึ่งเปรียบเสมือนชีวิตของพี่จิ๋วเอง พี่จิ๋วสู้กับชีวิตที่ยากลำบากมาระยะหนึ่ง ปัจจุบันพี่จิ๋วในวัย ห้าสิบแปด ปี ก็ได้พาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ชีวิต ชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย พออยู่พอกิน ซึ่งพี่จิ๋วก็ได้นำความรู้ด้านหมัดมวยมาสอนนักมวยในค่ายแถวบ้าน ปัจจุบันถึงจะไม่มีเงินมากมาย แต่ก็ไม่ได้ลำบากมากมายเหมือนเมื่อก่อน
พี่จิ๋วนภามีชื่อจริงว่า นายสุวิทย์ แซ่ตั้ง ชื่อเล่นว่าไก่ แต่คนส่วนมากจะเรียกว่าจิ๋ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี เกิดที่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา พี่จิ๋วเกิดในครอบครัวนักมวย ทางบ้านมีค่ายมวยชื่อค่ายลูกโชคชัย พี่จิ๋วเริ่มชกมวยไทยตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ซึ่งก็จะตระเวนชกมวยไทยอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ชกมากกว่า สองร้อย กว่าครั้ง จากนั้นจึงเดินทางเข้ากรุงเทพพร้อมกับพี่ชาย แล้วก็มาอยู่ที่ค่ายลูกมาตุลีของแก้วโคซี่ จากนั้นก็ได้ขึ้นชกที่เวทีลุมพินีหลายครั้ง แต่ชกแพ้มากกว่าชนะ ตอนนั้นใช้ชื่อโชคชัยจิ๋วนภาทยา ต่อมาพี่จิ๋วก็เลิกชกมวยไทย เพราะว่าการชกครั้งสุดท้าย พี่จิ๋วถึงขั้นกรามหัก จากนั้นก็เปลี่ยนมาชกมวยสากล เริ่มชกมวยสากลครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เอาชนะคะแนนจอมพิชิตเกียรติธวัฒน์ หลังจากนั้นพี่จิ๋วก็ชกชนะรวดอีก สาม ครั้ง ทางด้านบิ๊กอึ่ง สหสมภพศรีสมวงศ์ก็ได้สนับสนุนพี่จิ๋วนภาให้ได้ชิงแชมป์อินเตอร์เนชั่นแนลหรือแชมป์เงา รุ่นสตรอเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ที่อินโดนีเซีย ซึ่งนภาชนะคะแนนนิโกโทมัส แล้วก็ได้แชมป์มาครอง ต่อมาก็ได้มีโอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกกับฮิโรกิอิโอกะ เจ้าของตำแหน่งชาวญี่ปุ่นที่เมืองโอซากะ ซึ่งนภาที่ผ่านมาชกมวยสากลมาเพียง หก ไฟท์เท่านั้นเอง กลับทำได้ดีกว่า น่าจะเป็นผู้ชนะ แต่เมื่อผลการรวมคะแนนออกมากลับกลายเป็นเสมอกันไป อีกทั้งกรรมการห้ามบนเวทีได้ยุติการชกไปในยกที่ สิบสอง ซึ่งเป็นยกสุดท้าย ทั้งที่มีเวลาเหลืออีกประมาณ สามสิบสอง วินาทีทำให้การชกครั้งนี้ได้มีการประท้วงกันอย่างรุนแรง ลุกลามไปถึงขั้นที่มีการประท้วงกันถึงหน้าสถานทูตญี่ปุ่นในประเทศไทย จนในที่สุดสภามวยโลกได้ตัดสินให้มีการชกนัดล้ามตาอีกครั้ง ในคราวนี้พี่จิ๋วนภาสามารถชิงแชมป์มาครองได้ จึงทำให้พี่จิ๋วเป็นแชมป์โลกคนที่ สิบสาม ของไทย หลังจากนั้นก็ได้ป้องกันแชมป์ครั้งแรก แล้วก็เอาชนะคะแนน จอห์นอาริฟ นักชกชาวอินโดนีเซีย ต่อมาก็ได้ป้องกันแชมป์ครั้งที่สอง แล้วก็ชนะ ที เค โอ ยก สิบเอ็ด คู่ปรับเก่าฮิโรกิอิโอกะ ต่อมาพี่จิ๋วนภาก็เสียแชมป์เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แพ้น็อกยกที่ สิบสอง ให้แก่ชเวจอมฮวัน นักชกจากเกาหลีใต้ หลังจากที่เสียแชมป์ไป พี่จิ๋วก็พยายามที่จะทวงแชมป์คืนอีกครั้ง คราวนี้พี่จิ๋วพยายามชิงแชมป์อีกหลายครั้ง แต่ก็ไม่ถึงฝั่งฝัน จนมาถึงการชกครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็แพ้น็อกเอาท์โอชิยากิ มัตสึมุระยก เจ็ด หลังจากนั้นเป็นต้นมา พี่จิ๋วนภาก็ไม่ได้ขึ้นชกมวยอีกเลย จนถึงปัจจุบันค่ะ